ครับผมกับสวัสดี เอฟ ซี ของเซียนนาดีทุกท่านนะครับมื้อนี้เป็นมื้อวันศุกร์นะครับ วันศุกร์ที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเด้อ ครับรอบนี้เราก็มาตามต่อ <coughs> หวยลาวพัฒนาแอดตั้มนะครับ แอดตั้มนะครับส่งตัวเลขแนวทางมาให้พี่ให้น้องเฮาเราเด้อครับเด้อ รอบนี้เพิ่นว่าเพิ่นขอแก้มือให้พี่ให้น้อง เอฟ ซี ของ เซียนนาดีนะครับรอบนี้ <coughs> ครับก่อนเราจะไปเบิ่งตัวเลข ผลงาน ของแอดตั้มเราก็เบิ่งผลหวยลาวออกเมื่อคืนก่อนนะครับเด้อ เมื่อคืนวันพุธนะครับ ผลหวยลาวออกวันพุธเรามาเบิ่งผลหวยลาวก่อน ครับผลหวยลาวพัฒนารอบวันพุธที่ผ่านมานะครับ ออกแปดเก้าหนึ่งศูนย์สามสี่ครับ เลขหกตัวนะครับเลขสามตัวท้าย บนนะครับก็ศูนย์สามสี่แล้วก็เลขล่างก็หนึ่งศูนย์นะครับเด้อ ครับรอบนี้เราก็มาเบิ่งผล ผลงานของแอดตั้มนะครับรอบที่แล้วนะครับ <coughs> รอบนี้เพิ่นว่าเพิ่นขอแก้มือนะครับ โอ้อันนี้มันถือ นำ ครับรอบที่แล้วก็บ่เข้านะครับเลขวิ่งเลข เลขวิ่งก็บ่เข้านะครับเลขวิ่งของแอดตั้มส่วน ชุดจับคู่ก็บ่เข้านะครับก็ เพิ่นก็ฝาก ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ดอกเพิ่นว่าเพิ่นอยากแก้มือให้ เอฟ ซี นะครับรอบนี้ เอาเฮามาลองมาลุ้นเบิ่งกันอีกครับจัก จักรอบจักเที่ยวไปอีกครับของแอดตั้มนะครับเพราะว่าเพิ่น ให้มาเพิ่นก็คิดว่ามันสิแม่นของเพิ่นอยู่แล้วล่ะครับบ่ต่างกันกับ อาจารย์อื่นที่บ่เข้านะครับก็ ใช้ความสามารถของเพิ่นสุดความสามารถแล้วครับก็ รอบนี้เฮาก็มาเบิ่งไปนำกันนะครับเด้อสำหรับลาวพัฒนาแอดตั้มครับ ลาวพัฒนาแอดตั้ม หาข้อมูลก่อนเด้อพี่น้องใจเย็นๆนะครับ ลาวพัฒนาแอดตั้ม <coughs> เขียนไม่ถนัดเลยครับ วันศุกร์ ที่สิบสี่ สิบสี่กค หกหก ครับ กอไก่นะครับเด้อนี่ ศุกร์ที่สิบสี่กคหกลาวพัฒนา แอตตัมแอตตัม แอตตัมนะครับ ครับลาวพัฒนาแอตตัม สายวิ่งสายลูดนะครับ แอตตัมเพิ่นวิ่งตัวใดเฮามาเบิ่งไปนำกันครับ วิ่ง บนล่างนะครับ วิ่งบนล่าง เลขวิ่งบนล่าง มาเบิ่งข้อมูลนำกันก่อนครับ <coughs> สองกับหกนะครับ รอบนี้เพิ่นให้เลขชุดสามตัวมาคือเก่าครับ บนล่าง วิ่งลูด สองกับหก ครับ จับคู่ครับ จับคู่สองแปด สองเก้า สองศูนย์ สองหนึ่งนะครับ หกแปด หกเก้า หกศูนย์ แล้วก็หกหนึ่ง ครับ ชุดจับคู่เพิ่นนะครับ แปดคู่นะครับแปดคู่ ชุดสามตัวเด้อครับเด้อบัดนี้นี่หอดชุดสามตัว หก แปดสองครับ สองหก เก้านะครับ แล้วก็ห้าเก้าสองนะครับ ห้า เก้าสองครับ ครับเราเบิ่งชุดเด่นไปนำกันนะครับของรอบนี้ของ แอดตั้มนะครับ ครับ จับคู่มีตัวเด่นเบิ่งในข้อมูลในโทรศัพท์ก่อนครับเพิ่นส่งมาให้ ก็มีตัวเด่นนะครับก็มี สองแปดนะครับ สองเก้าครับ หกแปด หกเก้า ครับ สองแปดสองเก้าหกแปดหกเก้า เลขสามตัวก็มีนะครับเด้อ เอฟ ซี ท่านใดมักเลขสามตัวก็มีนะครับ <coughs> เอาเอากล่องไหม ครับก็แคปหน้าจอไว้ก่อนครับ แคปหน้าจอไว้ก่อนเดี๋ยวผมจะบรรยายทีหลังครับ ครับของแอตตัมวิ่งลูดบนล่างนะครับก็มีเลขวิ่งของเพิ่นก็สองกับหกนะครับเด้อ อันนี้ตัวรองนะครับ ชุดรองครับขีดเส้นใต้สีน้ำเงินนะครับ ชุดเด่นขีดเส้นใต้สีแดงนะครับ ครับ ชุดจับคู่ก็มีสองแปดสองเก้านะครับสองแปดสองเก้าสองศูนย์เด่นสุดสองแปดสองเก้านะครับ หกแปดหกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งนะครับเด่นสุดหกแปดกับหกเก้านะครับ ส่วนสุด สามตัวนะครับก็เพิ่นก็จับคู่มาให้พร้อมสุดจัดชุดมาให้คือมีอยู่สามชุดนะครับเลขสามตัวนะครับ ครับท้ายคลิปนี้เซียนนาดีก็ ขอให้พี่ให้น้องเฮารอบนี้ มื้อวันศุกร์ที่สิบสี่ครับกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ให้พี่ให้น้องเฮามีโชคมีหมานนำกันเด้อครับเด้อแล้วก็ ให้พี่ให้น้องเฮาสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเดินทางไปไสมาไสก็ให้ ปลอดภัยสุขุสุคนนะครับ <coughs> แล้วก็ที่สำคัญนะครับก็ อยากให้พี่ให้น้องเฮาถูกหวยรวยเบอร์ไปนำกันทุกคู่ทุกคนนะครับ ครับ อ่าท้ายนี้เซียนนาดีก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อท่านที่เขามาใหม่หรือว่าท่านที่ เพิ่งจะเห็นนะครับ แล้วก็ท่านที่ติดตาม มาแล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณอีกรอบหนึ่งนะครับที่ เป็นกำลังแรงใจให้เซียนนาดีมาอยู่ตลอดนะครับครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ